เอ๊ะ โทรศัพท์ฉันหายไปไหนเนี่ย เออเฟิร์สเธอเห็นโทรศัพท์ฉันไหมอะฉันเอาใส่ไว้ในกระเป๋าเนี้ย
ไม่เห็นนะแกลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
หายไปไหนวะ
เออ คุณครับ นี่โทรศัพท์ของคุณครับ
โทรศัพท์ฉันไปอยู่ที่คุณได้ไงคะ
ไปอยู่ที่ไอ้นั่นได้ไงวะ คิดจะแย่งของฉันเหรอ นี่ แกขโมยโทรศัพท์เพื่อนฉันเหรอ
ไม่ใช่นะครับ เพื่อนคุณต่างหาก ที่พยายามขโมยโทรศัพท์ของคุณอ่ะ
เปล่านะแปะ นี่ โทรศัพท์อยู่ในมือแกก็แสดงว่าแกนั่นแหละเป็นคนขโมย เอาโทรศัพท์เพื่อนฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่หยุด หยุดไงฉันบอกให้แกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฉันบอกให้แกหยุดไง หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แกเอาโทรศัพท์คืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความ
ผมก็วิ่งต่อไม่ไหวแล้วเหมือนกัน อ่ะ
อ้าวจริงจัง
เออ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ย แก
เงิน
เออคุณครับอันนั้นเงินผมครับ เฮ้ย
เงินฉันอยู่ไหนเอาคืนมาเลย
อ๋อ อะเงิน
อุ้ย
คุณครับ นี่โทรศัพท์คุณครับ
นี่แกยังมีหน้าเอาโทรศัพท์มาคืนฉันอีกเหรอ
ผมไม่ได้ขโมยโทรศัพท์คุณจริงๆนะครับ เพื่อนคุณต่างหาก ที่พยายามขโมยโทรศัพท์ของคุณอะ
นี่ แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ แกนั่นแหละเป็นคนขโมย
เฟิร์ส นี่แกขโมยโทรศัพท์ฉันจริงๆเหรอ
แปะ แกอย่าไปฟังที่มันพูดนะ
เออ เพื่อให้ทุกคนสบายใจ และเป็นการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผม ผมว่าเราไปเปิดกล้องวงจรปิดกันดูไหมครับ เพราะว่า ร้านค้าตรงนั้นน่ะน่าจะมีกล้องวงจรปิดอยู่
นี่แกโยนความผิดให้ฉันเหรอฮะ
ใจเย็นก่อนนะเฟิร์ส
ถึงแกไม่ขโมยโทรศัพท์เขาอ่ะแกก็ขโมยเงินฉันอยู่ดี
เฟิร์ส นี่แกเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย
แปะ อย่าไปฟังที่พวกเขาพูดนะ
แกไม่ต้องพูดมากละ ฉันมีหลักฐานที่จะเอาผิดแกละ
อ่า คุณอย่าเอาผิดฉันเลยนะคะ ฉันขอโทษและฉันฉัน นี่ นี่ค่ะเงินฉันเอาคืนคุณค่ะ
เฟิร์ส นี่แกทำแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะ เธออยากได้เงินถึงขั้นต้องไปขโมยเงินเขาเลยเหรอ
คือ ลูกฉันป่วยอ่ะฉันจะเอาเงินไปรักษาลูก
แกรู้ไหมแกทำแบบนี้มันอาจติดคุกได้เลยนะ อะไรที่มันแย่อยู่แล้วมันก็ยิ่งแย่ขึ้นไปอีก แล้วทีนี้ใครจะดูแลลูกแกถ้าแกติดคุกขึ้นมา
แปะแต่ฉันไม่มีทางเลือกนี่ ฉันไปขอยืมใครใครก็ไม่ให้ฉันยืมถ้าฉันมาขอยืมเธอฉันก็อายเธอน่ะ
แกกับฉันเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งกี่ปี แกมีอะไรแกบอกฉันได้ ฉันให้แกยืมได้นะเฟิร์ส แต่แกก็ไม่ควรที่จะไปขโมยเงินเขาแบบนี้ คุณคะ ฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะ ที่เขาไปขโมยเงินคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมได้เงินคืนแล้วก็ดีละ แต่คุณอย่าไปทำแบบนี้อีกนะ
เออ ค่ะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วยังไงฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ไม่เอาเรื่องฉัน
ส่วนคุณ ฉันก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่เอาโทรศัพท์มาคืนฉัน แล้วฉันก็ต้องขอโทษด้วยที่ฉันเข้าใจคุณผิดว่าคุณขโมยโทรศัพท์ฉันไปอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องแค่นี้เอง งั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ เฟิร์ส ส่วนเธออะเดี๋ยวฉันช่วยเธอรักษาลูกเธอเองนะ แต่ต่อไปอะเธอต้องสัญญากับฉันก่อนว่าเธอจะไม่ไปขโมยเงินของใครอีก
แปะ ฉันขอบคุณแกมากเลยนะ
ไม่เป็นไร คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ แค่อย่าไปทำผิดอีกนะ ไป เราไปหาลูกแกเถอะ
ปังเลยลูก แม่มีเงินมารักษาลูกแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ได้กลับบ้านกันแล้วเนาะ
เฮ้ย คนตาบอดอะไรวะ ทำไมสวยจัง อยู่คนเดียวซะด้วย เสร็จกูแน่ ไม่ไม่เขาคอยอุ๊บ
นั่นใครอะ มาทำอะไรข้างตัวฉัน
อ๋อ พอดีหมามันจะฉี่ใส่ขาคุณนะครับ ผมเลยมาช่วยไล่
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่คุณจะไปไหนล่ะคะ
อ่ะ คือ ฉันกำลังจะกลับบ้านนะคะ พอดีฉันรอรถเมล์อยู่
แล้วทำไมคุณไม่ให้คนที่บ้านมารับอ่ะ
อ๋อ คนในครอบครัวฉันไม่มีใครว่างเลยค่ะ เขาไปต่างจังหวัดกันหมด
แล้วคุณมาคนเดียวแบบนี้ไม่กลัวเหรอครับ
ไม่กลัวเลยค่ะ เพราะว่าฉันชินแล้ว ไปไหนมาไหน ฉันก็ไปคนเดียวตลอด
ดีเลย ที่บ้านไม่มีใครอยู่ ทางสะดวก ไม่ต้องเสียสามร้อยค่าเปิดห้องด้วย เอ่อคุณครับแต่ตอนนี้มันดึกแล้วนะครับ ผมว่าไม่มีรถเมล์ผ่านมาแล้วมั้ง
ฮะ ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ห้าทุ่ม รถเมล์สายสุดท้ายก็สามทุ่มแล้วครับ
จริงเหรอคะ ทำยังไงดีอะแล้วฉันจะกลับยังไงวะเนี่ย
อ่าบ้านคุณอยู่แถวไหนครับให้ผมไปส่งไหม
อ๋อ บ้านฉันห่างจากที่นี่ไปประมาณหนึ่งกิโลอะค่ะ แต่ถ้าฉันให้คุณไปส่งเนี่ย จะรบกวนคุณหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่รบกวนครับ ผมเต็มใจช่วย
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ยังไงฉันรบกวนคุณไปส่งที่บ้านฉันหน่อยนะคะ
ยินดีเลยครับ ทางนี้นะ กินดีซะด้วย ค่อยๆนะครับ ถึงแล้วครับ บ้านของคุณ
อ๋อ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งฉันที่บ้าน
เอ่อว่าแต่กุญแจบ้านคุณอยู่ไหนเหรอเดี๋ยวผมเปิดประตูให้
อ๋อ สักครู่นะคะ อ่า นี่ค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
ขอโทษนะครับผมทำกุญแจตกอ่ะ เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ
อ๋อ ค่ะ
อุ้ยขาวขนาดนี้และด้านในเนี่ยจะชมพูขนาดไหนวะ
ค่ะ
เอ่อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปนะ
ค่ะ
ระวังนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ เอ่อห้องครัวคุณอยู่ตรงไหนล่ะครับพอดีผมหิวน้ำน่ะ
อ๋อ ห้องครัวตรงไปอีกหน่อยแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ
ขอบคุณครับ นี่น้ำครับผมเอามาเผื่อคุณด้วย
ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่ทราบว่าบ้านคุณกับบ้านฉันเนี่ยห่างไกลกันมากไหมคะ
ไม่ไกลหรอกครับอยู่แถวนี้แหละ
ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะที่มาส่งฉัน
ไม่เป็นไรครับงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะ
อ่ะได้ค่ะ
อย่าลืมดื่มน้ำนะครับ
ค่ะ
แม่ ผู้หญิงคนนี้ น่ากินจังเลยเว้ย นมก็โต ขอลองจับหน่อยละกัน
ใครอ่ะ ใครเข้ามาในบ้านฉัน นี่ ใครเข้ามาบ้านฉัน ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจจริงๆด้วย
เออผมเองครับคุณ
เอา คุณยังไม่กลับไปอีกเหรอคะ
เออ พอดีว่า ผมเห็นประตูห้องคุณไม่ได้ปิดนะครับผมก็เลยเดินมาปิดให้
ค่ะ
นี่เนิ่นเรียกพี่มาเอาคนตาบอดเหรอ สมองเนิ่นมีปัญหาหรือเปล่า พี่ไม่เอาหรอก
โอ้โห พี่เติร์ดสมองพี่นั่นแหละมีปัญหา พี่ไม่เห็นเหรอ คนเนี้ยเด็ดมากเลยนะ
ถ้าเป็นคนปกติอะพี่เอา แต่เนี่ยเป็นคนตาบอด พี่ไม่เอาหรอก
แล้วแต่พี่ละกันแต่ผมบอกเลยนะพี่อะ พลาดของเด็ด
เนิ่นจะเอาก็ไปเอาเองเลย เดี๋ยวพี่จะหาของมีค่าในบ้านเขา
โอเคพี่ เครื่องจักรทำงานแล้วเว้ย
เฟิร์สยังดีนะที่แกอะพกเครื่องส่งสัญญาณที่พี่ซื้อไว้ให้อ่ะ แกเลยไม่เป็นอะไรอ่ะ
นั่นสิพี่ ถ้าเกิดว่าฉันคิดไม่ได้ว่ามีเครื่องส่งสัญญาณนะ ป่านเนี้ยพวกมันจะทำอะไรฉันบ้างก็ไม่รู้ เอ๊ะ ทำไมฉันได้ยินเสียงเหมือนคุยกันอยู่สองคน หรือว่า โจร เฮ้ยทำไงดีเนี่ย เฮ้ย เครื่องส่งสัญญาณ เครื่องส่งสัญญาณ พี่แป๊ะ เฮ้ย
เฟิร์สน้องกดเครื่องส่งสัญญาณมาให้พี่ทำไมเหรอ
พี่แป๊ะ คือ มันมีคนเข้าบ้านอ่ะพี่
แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหนเหรอ
มันน่าจะอยู่ในห้องอะพี่
เฟิร์สเอางี้นะเดี๋ยวน้องทำตามแผนที่พี่บอกนะ ใช่คนสมัยเนี้ยน่ากลัวจะตายแกอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆอีกนะ
เข้าใจแล้วพี่ ต่อไปเฟิร์สจะระวังตัวให้มากกว่านี้นะ ว่าแต่ พี่เอาพวกมันสองคนไปไว้ไหนอะ
พี่เอาพวกมันสองคนอะไปปล่อยไว้ที่เกาะร้างนู่นอะและพี่ก็ได้ถ่ายรูปพวกมันมาประจานด้วยนะรับรองคราวนี้แหละพวกมันอะไม่มีที่ยืนในสังคมแน่
พี่แป๊ะ ขอบคุณพี่อีกครั้งนะ ที่รีบกลับมาช่วยเฟิร์สอะ
ไม่เป็นไรเลยเฟิร์สอะไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เออแล้วต่อไปอะเฟิร์สอย่าไปไหนคนเดียวอีกนะถ้าจะไปไหนบอกพี่เดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อนเองเฟิร์สจะได้ปลอดภัยไง
โอเคค่ะ
อืม
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะ
เนิน เรามาอยู่นี่ได้ไง
นั่นสิพี่ หรือว่า มีคนเอาเรามาปล่อยที่นี่อ่ะ หรือ
พี่รู้ละ ก็เพราะว่ามึงไงไปเอาไอ้คนตาบอดนั่นน่ะ
พี่ก็ปล้นบ้านเขาเหมือนกันแหละไม่ต้องมาโทษผมเลย
เออไม่ต้องมาพูดมาแล้วเอาตัวรอดก่อนแกเชื่อยังไงเนี่ย
พี่แกะให้ผมก่อนแกะไง
แกะยังไงวะเนี่ย ลุกได้ไหมลุก
โอ้โห
ไม่ได้มัดตีนซะหน่อย
สภาพนี้จะลุกยังไงอะพี่ดูดิ
ขยับมาโอ้
อุ้ย วันนี้กับข้าวน่ากินนะพี่
เฟิร์ส นี่แกดูแลพี่ชายฉันยังไง
เฮ้ย นี่แกเป็นใครวะ มาตะโกนใส่พี่สาวฉันทำไม
ก็ เจ้าของบ้านไง
เฟิร์ส นี่เธอดูแลพี่ชายฉันยังไงฮะ ถึงปล่อยให้เขาออกไปข้างนอกคนเดียวอ่ะ นี่ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมานะ เธอรับผิดชอบไหวเหรอ
คุณแป๊ะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเติร์ดเองเป็นคนอยากจะออกไปข้างนอกคนเดียวนะคะ ฉันพยายามจะห้ามเขาแล้วแต่เขาก็ยังดื้อที่จะไปคนเดียว เขาโกรธฉันมากเลยนะคะที่ฉันไม่ยอมปล่อยให้เขาไปเขาโยนข้าวของใส่ฉันด้วย จริงไหมคะคุณเติร์ด
ใช่ใช่
เห็นไหมล่ะคะคุณแป๊ะเขาอยากออกไปข้างนอกคนเดียวจริงๆ ฉันก็เลย เข้าไปในครัวไปทำอาหารให้คุณเติร์ดเนี่ยแหละค่ะฉันก็เลยลืมไปตามคุณเติร์ด
แล้วนี่คืออาหารที่เธอทำให้พี่ชายฉันอะนะ เผ็ดขนาดนี้อะคนป่วยจะกินได้ยังไง นี่เธอเป็นอะไรไปเฟิร์สฮะ หรือว่าเธอทำให้ใครกินกันแน่
อ้าว ไม่ใช่นะครับคุณแป๊ะ คุณเข้าใจผิดแล้ว
เออพอดีว่าของในตู้เย็นมันใกล้เสียแล้วอะค่ะฉันก็เลยเอาออกมาตำกินเอง
ที่พี่ผมพูดเนี่ยเป็นความจริงนะครับ อีกอย่างอ่ะ พี่สาวผมดูแลคุณชายดีจะตาย เขาจะทำแบบนั้นทำไม
พอไม่ต้องพูดละ ยิ่งฟังก็ยิ่งทุเรศเฟิร์ส ต่อไปถ้าเธอปล่อยพี่ชายฉันออกไปแบบนี้อีก ฉันไล่เธอออกแน่
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ผู้จัดการคะ ตอนนี้บริษัทโคมลอยรอเรามาหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ พี่เติร์ดเดี๋ยวฉันไปทำธุระก่อนนะพี่อยู่บ้านก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะเดี๋ยวฉันทำธุระเสร็จฉันจะรีบกลับมานะ
คุณเติร์ดคะ ปล่อยให้คุณแปรเขาไปทำธุระเถอะค่ะ
ฉันไปนะพี่
นี่ ไอเอ๋อพิการหน้าต้มจืด เดี๋ยวนี้เนี่ยแกรู้จักส่งซิกส่งสายตาให้คุณแป๊ะเหรอ แกอยากให้น้องสาวแกไล่ฉันออกเหรอ ไม่มีทางหรอก ในเมื่อแกอยู่ในมือฉันแล้วเนี่ย แกอย่าคิดจะหนีแล้วกัน ถ้าเจออีกรอบหนึ่งฉันไม่เอาแกไว้แน่
เฮ้ย พี่เฟิร์ส เหมือนไอ้เอ๋อเนี่ยมันจะร้อน เดี๋ยวฉันเอาน้ำเย็นอะราดให้เอาไหม เย็นไหม พี่เฟิร์ส ปล่อยมันไว้นี่แหละ เราไปกินข้าวกันเถอะ
เขาโกรธฉันมากเลยนะคะที่ฉันไม่ยอมปล่อยให้เขาไปเขาโยนข้าวของใส่ฉันด้วย จริงไหมคะคุณเติร์ด
ใช่ใช่
เห็นไหมล่ะคะคุณแป๊ะเขาอยากออกไปข้างนอกคนเดียวจริงๆ
หรือว่าสองคนนั้น จะทำร้ายพี่ชายเรา กลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยไอเอ๋อมึงอยู่เงียบๆดิกูรำคาญ
นี่แกยังกล้าจ้องหน้าฉันอีกเหรอ ได้งั้นแกก็อดข้าวไปทั้งวันละกัน ฉันไม่ให้ข้าวแกกินหรอก
ไอ พี่เฟิร์ส ถ้าให้มันอดข้าวอ่ะแล้วมันเป็นอะไรขึ้นมา เราจะหางานที่สบายกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ คิดดูดิเดือนหนึ่งได้ตั้งห้าหมื่นแถมไม่ต้องทำอะไรเลย
แล้ว นั่นพอมีวิธีอะไรจัดการมันไหม
ผมคิดออกละ ผมว่านะ เอาข้าวแช่น้ำโถส้วมอ่ะให้มันกินดีกว่า ดูสิรสชาติมันจะเป็นยังไง เฮ้ยไอเอ๋อมึงอยากลองชิมไหมเดี๋ยวกูทำให้ หลบดิเกะกะ เฮ้ยไอ้เอ๋อ มึงลองชิมดูดิ ถ้าแกไม่อยากกินอ่ะ แกก็คุกเข่าขอโทษฉันเรื่องน้องสาวแกวันเนี้ย แล้วเรื่องวันนี้นะจบกัน นี่ฉันพูดดีๆกับแกนะไม่ทำใช่ไหม ได้ กิน กิน กินกิน กินดิ กินกินเข้าไปกิน
นี่พวกแกทำอะไรพี่ชายฉันอะ ฉันจะโทรแจ้งความอย่างนี้
นี่คุณแปะจะแจ้งความทำไมคะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
นี่ยังมีหน้ามาพูดนะว่าไม่ได้ทำอะไรอะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะคะเราไม่ได้ทำอะไรคุณเติร์ดเลยอีกอย่างเราจะทุบหม้อข้าวตัวเองทำไม
พวกแกไม่ต้องพูดอะไรละหลักฐานชัดเจนสักขนาดเนี้ย น้องไปแล้วนะ อ่ะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉัน
คุณแปะครับพวกเราขอโทษจริงๆค่ะพวกเราไม่ได้ตั้งใจ ให้โอกาสพวกเรานะคะ
ถ้าพวกแกไม่อยากให้ฉันแจ้งความอ่ะนะ พวกแกคุกเข่าขอโทษพี่ชายฉันเดี๋ยวนี้แล้วก็กินข้าวในถ้วยนั้นให้หมดด้วย
พี่เฟิร์สเอาไงดีอะ
เอาไงล่ะแกอยากติดคุกหรือไงเรากินสิ
กินเสร็จแล้วอะนะพวกแกสองคนก็เตรียมตัวเข้าคุกได้เลยนะ
แล้วมันหลอกให้พวกฉันกินทำไมเนี่ย
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ ฉันขอแจ้งความหน่อยค่ะ